มากันยังอ่ะ อ้าย พร้อมสู้ค่ะคืนนี้ทุกคน อยู่ทะเลอีกแล้ว ไม่รู้ชัดป่ะเนี่ย จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋สวัสดีทุกคนนะคะ แม่มาแล้วหนึ่ง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด <laughs> อ้าย อยู่ทะเลค่ะ จริงๆไม่ต้องใส่หมวกก็ได้เพราะว่าโลโก้ก็ชัดอยู่ ถอดหมวกนิดนึง ร้อน ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อนใส่ไว้คู่ก่อน ใส่คู่ก่อนนะ สวัสดีทุกคนนะคะ จริงๆทริปนี้จึงต้องเป็นทริปพักใจนะคะที่เชลซีน่ะนัดก่อน แพ้วิลล่ามาศูนย์สอง แต่ ไม่เป็นไรละ ถือเป็นทริปแบบ ฉลอง สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้อยู่ทะเลค่ะ ค่อนข้างจะร่าเริงนะคะเนี่ยแต่ตอนนี้มันเย็นละแสงจะหมดละ ไปตรงไหนที่มีแสง ทุกคนได้เห็นโลโก้เชลซีชัดๆ เม้นผมขึ้นไหมคะคุณอนิสรณ์ ขึ้นค่ะ แต่ก่อนเชลจะไปตรงนู้นเชลไปเอาของก่อน เชลทิ้งของกระเป๋าไว้ตรงนั้นสวัสดีทักทายทุกคนนะคะ ก็บอกเลย ว่าอารมณ์ดี พร้อมใช่ไหมพร้อม ถึงมี มีเรื่องกันปะ พูดถึงเรื่องอายุทำไมล่ะ ก็แค่อายุเท่าเตียโก้ซิวา มันจะมีปัญหาอะไรคะ คืนนี้ชนะไหมเจ๊ เจ๊กินน้ำสักแป๊บหนึ่ง นี่เอาเสื้อมาด้วยนะ อากาศร้อนๆเราก็ต้องมาที่ทะเลกันซะหน่อยนะคะ รู้จักหัวไหมหัวตาราง รู้จักหัวปะ ไม่ใช่หัวตารางนะ เออ นี่เอาเสื้อมาด้วย ตอนนี้เสื้อตัวใหญ่มา แต่ยังไม่ใส่อากาศมันร้อน ใส่แค่นี้พอ น่ารักสวัสดีค่ะ คืนนี้จะชนะไหม เอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่านะคะสำหรับเชลซีปลดแล้วหนึ่ง เอ่อคำอธิษฐาน คำด่าทอหรือคำขอร้องอะไรของเราได้ผลนะคะ แกรมพอตเตอร์ขิดแล้วจ้ะ นะซึ่งเรื่องนี้ทุกคนก็น่าจะได้ติดอุ้ย โทษค่ะ ติดตามข่าวสารกันไปแล้วนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้เกมพรีเมียร์ลีกก็จะเป็นเชลซีกับ ลิเวอร์พูล พี่หงเพื่อนรักของเรานั่นเอง นะคะ คิดว่า เดี๋ยว เวลาคนถามสกอร์ไม่กล้าให้แล้วอะเพราะว่าแม่น แม่นฝั่ง <laughs> แต่ผิดฝั่งตลอด ผอมไปอุ้ย ดีละ ขอโทษนะครับปืนจะได้แชมป์ไหมปืนก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่แล้วมาถามถึงปืนทำไมให้โมโหจริงๆทุกวันนี้ดูอาร์เซนอลคือเป็นทีมที่น่าเบื่อมากไม่ได้ลุ้นได้อะไรเลยยังไงก็ชนะยังไงก็ยิงเยอะเบื่อบอกเลยได้แชมป์ไหมก็คือเอาถ้วยไปเลยจริง คือถึงแม้ว่าซิตี้เนี่ยนะก็จะโหฟอร์มเทพก็ตามทีแต่ซิตี้พลาดเยอะกว่าอาร์เซนอล และซิตี้ก็คือ ถ้า ดูทะดูทรงแล้วนอนก็ไม่มีทางพลาดหรอก เอาไปเถอะถ้วยอะนะคะ ดีกว่าดีใจกว่าได้แชมป์ที่ปลดพอตเตอร์ ใครไม่มาเป็นเด็กเชลซีไม่เข้าใจ การปลดพอตเตอร์เนี่ยคือ เราไม่ได้หวังว่า ทีมมันจะแบบเฮ้ย เดี๋ยวคืนนี้ก็คือกูผิดหมู กูมาวูบวาบเลยแล้วก็ฟอร์มจะดีขึ้นดีขึ้นแบบอย่างฉับพลันขนาดนั้นแต่การปลดพอตเตอร์คือมันเป็นสัญลักษณ์บางอย่างว่าเฮ้ย กูจะมันมีความหวังเลยเว้ย พอพอตเตอร์นะคะคือ ไม่ได้เกลียดอะไรเขาขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ฝีมือเขาไม่ถึงในการคุมเชลซีจริงๆภาวะความกดดันอะไรต่างๆนานานะคะสไตล์มันมันไม่ได้กับนักเตะที่มีตอนนี้ด้วยกับทีมระดับเชลซีด้วย ก็คือระดับกลางตารางอะจบไหม ไม่มี น้ำหมดเลยอะ แล้วดูดน้ำไม่ขึ้นเลยพูดถึงแล้วอายุเนี่ยเอา ยังไงเนี่ย สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นบรูโน่ซาตอ ไม่ใช่บรูโน่เฟอร์นันไม่ใช่บรูโน่มาบรูโน่ซาตอคุมเชลซี รักษาการไปก่อนนะคะสำหรับโค้ชใหม่เชลซีก็มีข่าวคราวหลายต่อหลายคนใจเชออยากได้หลุยส์เอลิเก้มากกว่า อ่าฮะอ่ากับมากกว่านาเกลมันแต่ ตอนนี้ใครก็ได้มึงเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูทรงกันอีกทีนะคะ แต่สำหรับข่าวคราวก็คือดูว่านาเกลมันจะมาวินเนาะ หงจะชนะมากไหมได้ไหม เพื่อนรัก ก็บอลเปลี่ยนโค้ชนะถึงแม้ว่าจะเป็นทีมงานเดิมแต่มันอาจจะแบบเฮ้ยทำให้นักตงนักเตะมันมีแบบ กำลังใจฮึดอะไรขึ้นมาก็ได้หรือเปล่าอย่างนี้ บอกเลยว่าวันนี้ unfriend ก่อนก็คือไม่ขอไม่นับเพื่อนก่อน ขอแบบ เออ อยากอยากไหนๆก็เป็นเพื่อนกันเราอยากได้ของขวัญวันเปลี่ยนโค้ชเพื่อนรักควรจะให้ของขวัญเรานิดนึงหรือเปล่าเป็นสามแต้มเบาๆนะจ๊ะจุ๊บๆเอริเก้บวกหนึ่งนะคะอยากได้เอาเช่นะคะ เอาคอนเต้คอนเต้เฮ้ยเดี๋ยว นิดนึงนะคะคอนเต้อะด้วยฝีมือด้วย ด้วยเกียรติยศของคอนเต้อะ คุมเชลซีได้ทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียว มีทีมไหนที่คอนเต้คุมแล้วเขาไม่ทะเลาะกับบอร์ดบ้างขนาดขนาดสมัยยุคเสี่ยหมีคอนเต้ยังมีปัญหากับบอร์ดเลย นะคะณจุดนี้ ตรงนี้แหละที่ที่น่าห่วง ขอแมนยูชนะเชลซีได้ไหมครับแมนยู เอ่อยังไม่ได้เตะกับเชลซีจ้ะ ที่รักจริงๆมีแมตช์นะสำหรับแมนยูเชลซีแต่ว่าต้องเลื่อนไปเนื่องจากว่า ก็เนื่องจากแมนยูไปเล่นถ้วยทำไมอ่ะ ถ้าไม่ไปเล่นถ้วยแล้วไม่เข้ารอบก็เจอกันแล้วปะ เออเปลี่ยนโค้ชยิงโชว์ เออ ฟัน งั้นขอฟันอย่างนี้แล้วกันใครจะตามใครจะสวนแล้วแต่ เดี๋ยวไปฟันตรงนู้น เดี๋ยวไปฟันตรงนู้น เดี๋ยวไปฟันวิวนุช ฟันธงสกอร์นะ เชออยู่เหมือนเดิมจ้ะ เป็นพริตตี้เสม็ดแล้ว อยู่เสม็ดค่ะ นะคะ อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวลื่นถ้าลื่นนะ อุ๊ยแป๊บหนึ่งถ้าลื่นห้ามขำ อุ๊ยหินลื่นอ่ะ อุ๊ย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 โอเคโอเคหายลื่นแล้ว มาฟันธงตรงนี้ให้วิวมันดีๆนิดนึงเออนะ ฟันธง ลงสกอร์กลางทะเล นะคะ เชลซี เฉือนลิเวอร์พูลไป สามประตูต่อหนึ่งค่ะ จบนะ ที่เรือ ผมจะมีโอกาสชนะไหมก็ เรือกลัวอะไรอ่ะ เรือต้องกลัวด้วยเหรอ เรือปืนอย่างเงี้ยไม่น่ามีการมาพูดว่ากลัวใครได้แล้วทุกวันนี้ นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ครู ถ้าใครมาบอกว่าเป็นครูจะโกรธแล้วนะ นี่ไม่ใช่ครูหัวไม่ได้ฟูไม่ใช่ครูครู ดูหัวอุ้ย เออฟูนิดนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเช็ดหัวก่อน เออเออเออ หัวไม่ได้ฟูนะจ๊ะไม่ใช่ครูครูนะจ๊ะ ห้ามมาเรียกว่าครูนะโกรธนะ ห้ามมาเรียกว่าครูโกรธจริงด้วย ไม่ใช่ครูครู สวัสดีครับอากาศดีไหมติดตามมานานแล้วเพิ่ง ลูกกล้าทักเข้าไปครั้งแรก ยังไงอ่ะ จัดไปสามหนึ่งสองเออเอาเยอะจังเจ๊สองหนึ่งก็พอ ก็ให้เฉือนแล้วนะ ก็ให้เฉือนเฉือนแล้ว เมาส์จะได้ลงไหม เออมาวิเคราะห์อันนี้ดีกว่า เดี๋ยว ทุกคน กางเกงมันบางไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพจฉันจะผิด ถ้ามันบางบอกด้วยนะ สำหรับตัวผู้เล่นที่จะจัดลงวันนี้ เชอคิดว่า ยังจะใช้สามสี่สองหนึ่ง ระบบนะเพราะว่าเป็นระบบที่ ที่ทีมคุ้นชินที่สุด เพราะใช้มาตั้งแต่โทมัสทูเคิล หลังสามอืมซิวายังไม่น่าลงได้ คูลิบาลี่บาเดียชิล อาสปิเกตาก็ยังไม่หายเจ็บ มันควรจะเป็นหลังสามสามหลังนี้น่าจะเป็นคูลิบาลี่บาเดียชิลชาโลบานะ แล้วก็ วิงแบ็กขวาเป็นเจมวิงแบ็กวิงแบ็กซ้ายเป็นชิลเวล ตรงนี้ คู่กลางก็ ก็ก็ก็คงต้องเป็นเอนโซ เอนโซโควาซิตนั่นแหละ ส่วนหน้าเนี่ยสิ หน้าเนี่ย โอ้โหเหมือนจัดคล้ายๆเดิมแค่ไม่มีคูคูเรย่าหน้าเนี่ย ก็ยังอยากเห็นมูดริกลง อยากเห็นเฟลิกซ์ลง เหมือนเดิมแต่ว่าให้มูดริกเนี่ย เล่นริมเส้น มูดริก ฟิลิกซ์แล้วก็ อีไค ไคฮาแวตจริงๆก็คล้ายๆเดิมนะเพราะว่าถ้าไปเปลี่ยนอะไรมากตอนนี้มันก็ มันก็ไม่โอเคหรอกเพราะว่ามันมันยังไม่ได้ซ้อมไม่อะไรยังไงกันมาแค่ว่าใช้กอง แนวรับใช้กองหลังที่มันเป็นแบบ กองหลังแท้ กองหลังจริงๆอย่างนี้ ไม่เอาเจมยืนเซนเตอร์ละยืมเจมยืนเซนเตอร์ทำไมก่อน เสียดายของ เอา อยากชนะเจาะฝั่งเทรนครับจากเน็ต เอาไม่พักเทรนบ้างเหรอคะ ไม่พักให้เทรนเขาไปแบบ ทำใจ ทำสติอารมณ์อะไรอย่างงี้บ้างเหรอคะ หืม ลุกเขินเกงเปียกหมดแล้วอ่า มีจุดประสงค์ใช่ไหม ก้มลงมาดูแล้วรู้ว่าบางเจี๊ยบเลย แล้วคราวนี้ ยุ่งยุ่งอยู่ ไม่ได้มีเวลาเคลียร์ เดี๋ยวมันจะมี เดี๋ยวกางเกงมันพอลุกเลิกกางเกงมีรอยด่าง เคยจัดระบบสี่สามสามทำไมมา มาจัดสามห้าสอง เออ ตอนก็สี่สามสามไม่ work ไงคะตอนช่วงพอตเตอร์ใช้ระบบหลังสี่ ไม่ work เลย ช่วงนั้นคือแบบ ไม่แพ้ก็เสมอ ธรรมดาทีมกู อย่างนี้เลยนะคะแล้วพอมาเล่นหลังสามแล้วเนี่ยไอช่วงที่มันมีข่าวว่าเดี๋ยวดูสองนัดนะถ้าเกิดยังแพ้อีกไม่ชนะอีกก็จะปลด นะกลับมาใช้หลังสามแล้ว work และการระบบใช้ระบบหลังสามเนี่ยทำให้เข้ารอบแปดทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ได้ก็เลยใช้ระบบหลังสามซึ่งมันเป็นระบบที่เชลซี ใช้มาและเตะคุ้นชินน่ะตั้งแต่ยุคทูเคิลก็สามสี่สองหนึ่งหรือสามสี่สามนั่นแหละนะคะหลังสี่ไม่ค่อย work เท่าไหร่เออ น้ำเย็นไหม น้ำเค็มค่ะ แต่จะเล่นแบบน้ำทะเลแบบชิลๆพักไม่ได้พักใจ เออเตรียมพร้อมเพราะว่าคืนนี้เตะตีสองนะทุกคน กลางวงกลางวันกลางวี่ก็นอนนอนกันไปก่อนก็ได้ เปลี่ยนโค้ชใหม่สั่งมันหลายคนบอกว่าบอลเปลี่ยนโค้ชน่ากลัวหลายๆทีมที่แบบพอเปลี่ยนโค้ชแล้วชนะเลยอย่างนี้ใช่ไหมแต่ สำหรับเชลซีนะคะตั้งแต่ตั้งแต่แฟรงค์แลมพาร์ดตั้งแต่ทูเคิลและมาถึงแกรมพอตเตอร์เนี่ยนัดแรกของการคุมทีมไม่ชนะนะจ๊ะ รู้สึกเอ่อเสมอ แลมพาร์ดไม่แน่ใจว่าเสมอหรือแพ้ ทูเคิลเสมอแกรมพอตเตอร์เสมอจ้ะ จะได้โค้ชใหม่ก่อนเจอเรอัลมาดริดไหมนะคะตอนนี้มีข่าวหลายกระแส คือทางทางเจ้าของเชลซีทางท็อดโบลี่แล้วก็ผู้บริหารน่ะก็อยากได้เร็วที่สุดเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็คงมีการพูดพูดคุยอยู่กับห้า candidate หรือเหมือนเลือกตั้งว่ะ เหมือนแบบคนที่เขาสนใจอ่ะมีนายเกรมันมีหลุยส์เอลิเก้ อาจจะมีโปเชติโน่ก็วะ อ๋อเอาเช่ คอนเต้ไม่น่า มูรินโญ่ไม่ไม่น่า คอนเต้ไม่น่าไหว หมายถึงว่าเชลซีน่าจะบอร์ดเชลซีชุดนี้รับไม่ไหวหรอกเอาจริง ดูท่าแล้วคือมีปัญหาแน่ๆ มูรินโญ่ยังไม่ได้ว่างงานนะคะ ไม่ต้องพูดถึงโรเจอร์ นะ ซิวาเตียโกซิวา คือตอนนี้มีการพูดคุยอยู่แต่ว่า คือเขาก็จะเอาให้ได้เร็วที่สุด เชอไม่แน่ใจว่าทันนัดมาดริดไหมนะคะ ช่วงคือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนข่าวเชลซีเนี่ยมันก็จะแบบว่าเหมือนแบบอ่ะมีกระแสมีกระแสมาแล้วก็ใช่แต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ อะไรต่างๆมันเปลี่ยนแปลงแบบเร็วมากอย่างตอนที่แบบ ปลดพอตเตอร์เนี่ยกลางวันยังมีข่าวอยู่เลยว่าประชุมกันแล้วบอร์ดให้ความไว้วางใจแต่พอมาตอนนี้ปุ๊บ พอพอพอตอนคืนปุ๊บอ้าว คือไม่ได้มีนักข่าวก็มีแบบเหมือนกลิ่นกลิ่นมาจากฟาบริซิโอโรมาโนว่าเฮ้ยเหมือนเชลซีจะเหมือนไปไปคุยคุยกับนาเกลมันนะ แต่พ่วงทีเดียวด้วยการปลดด้วยการประกาศจากสโมสรเลยเหมือนตอนที่ปลดทูเคิลเลย นะคะ คืนนี้ เชลซีจะจัดเพื่อนรัก สามหนึ่ง จบไป หนึ่งประตูที่เพื่อนรักได้มาจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เออ ลิเวอร์พูลนำก่อน แล้วเชลซีตามสามเม็ดอ่ะจบ แฟนคลับลิเวอร์พูล แต่ชอบพี่เชอรี่ขอบคุณค่ะเอาจริงตอนนี้ถึงแม้ว่าเชลซีจะเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชอะเชื่อว่าลิเวอร์พูลเขาไม่ได้กลัวอะไรเชลซีหรอกจริงลิเวอร์พูลนาทีนี้ไม่กลัวทีมไหนเลย สิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือตัวเขาเอง จบ สู้ทุกคน เดี๋ยวนี่เชออยู่ทะเลเดี๋ยวเชอเล่นทะเลแล้วก็เชอก็แบบพักผ่อนเพื่อที่ตีสองคือสยิวเนี่ยจะได้มาดูเกมนี่ให้ดูบรรยากาศทุกคนหน้าร้อนแบบนี้เราก็จะมาทะเลนะจ๊ะ เห็นพี่เชอไปทั้งปีแหละไม่ต้องหน้าอะไรหรอก ให้เขานำก่อนแล้วคราวนี้เราก็มาฮึดไง ส่วนใหญ่เขาก็จะนำได้แค่ลูกเดียวป่ะ อยากได้ใครเหรอคะ ดูทรงแล้วอยากได้ โทมัสทูเคิล ลุยส์เอลิเก้น่าจะดูแบบเออ เข้าแก๊ปที่สุดแต่ ข้อเสียของลุยส์เอลิเก้ก็คือจะมีความอินดี้ และเคยมีประวัติมีปัญหากับแฟนบอล แต่ไอประวัติใดๆนั้นก็ช่างมันเถอะ เพราะว่าอย่างตอนแรกที่โทมัสทูเคิลเข้ามาคุมทีมก็มีประวัติว่ามีปัญหากับบอร์ดปารีสแล้วเราก็กลัวกันว่า เอ๊ะเดี๋ยวเข้ามาจะมีปัญหากับบอร์ดเชลซีไหมปรากฏคือแบบรักกันดี แต่ว่า อุ๊ยอย่าไปพูดถึงเลย เดี๋ยวจะร้องไห้นะคะ ซีดาน ซีดานไม่มาหรอกเธอ ซีดานเขาไม่อยากมาคุมทีมอังกฤษ เอาที่มันเป็นไปได้ดิ อะไรอ่ะเชลซีชนะแก้เปล่า แก้อะไร มึงอยากแก้มึงแก้เองค่ะ ตอนนี้สิงห์บลูเราสถานการณ์กำลังดีขึ้นครับ คือทุกคนน่าจะงง อะไรวะ ปลดโค้ชทีเดียวก็คือดีใจกันเหมือนได้ถ้วย คือจริงๆนะ เอาจริง ตอนได้ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะ ยังไม่แบบ ยังไม่รู้สึกโล่งใจ คือตอนนั้นมันดีใจอย่างเดียว มันแบบปลื้มใจนึกออกปะ แต่ แต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบ เฮ้ย มีหวังว่ะ อะไรวะนะ นายเกรมันคิดว่าเหมาะไหม นายเกรมันน่ะ เขาเป็นโค้ชแบบอัจฉริยะ เป็นโค้ชดาวรุ่งอัจฉริยะ มันก็ให้โอกาสได้ แต่สิ่งที่กลัวก็คือเรื่องของบารมีไง นักเตะเชลซีอ่ะ ก็ตัวเป้งก็เยอะอยู่ ตัวเป้งในที่นี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ฝีเท้านะ ค่าตัว กลัวจะคุมอีพวกนี้ไม่ไหว ต้องให้แม็กซ์สามเมตรเกินก่อน บอกมัน ขว้างใส่มัน พูดถึงคล็อปทีเหรอคะ พูดถึงคล็อปทำไม ไม่ คือเห็นไหม พอเชลซีไปแพ้ แอสตันวิลล่ามาก็คือเป็นฟางเส้นสุดท้ายก็คือถึงจุดเปลี่ยน พี่หงอยากมีจุดเปลี่ยนมั้งล่ะ ลองดูไหมคืนนี้ เออเผื่อจะมีจุดจุดอะไรเปลี่ยน เออ เรื่องจอห์นจอห์นเทอร์รี่ก็เหมือนกัน เพราะว่าตอนเนี้ยจอห์นเทอร์รี่ก็คุมทีมเยาวชนอยู่ ถ้า ไม่แน่อาจจะให้จอห์นเทอร์รี่ขึ้นมาแบบรักษาการหรือเปล่า แต่ไม่รู้เหมือนกัน แม่อยู่ที่ไหนนะคะ เสม็ดเสร็จอีกแล้วค่ะ ทูเคิลมาตอนแรกๆบารมีก็ไม่ได้มากมาย เอ้ย เขาก็ได้ได้โอ้ เขาก็ได้ถ้วยมาอยู่นา นึกออกปะ ที่บอกว่าคนที่คุมเชลซีได้ต้องมีบารมีเนี่ย มันหมายถึงว่าไออย่างพอตเตอร์อะ อย่างแบบ โค้ชดาวรุ่ง ที่ไม่เคยทำทีมใหญ่เลยที่ยังไม่เคยแบบว่าคว้าแชมป์เมเจอร์ลีกอะไรใดๆเลยอันนั้นน่ะ ว่าว่ายังไม่ยังไม่ได้ไงนึกออกปะเพราะอะไรเพราะเชลซีเนี่ยซื้อนักนักเตะแม่งเยอะหมดเยอะมากเต็มทีมเพราะฉะนั้นมันต้องใช้คนที่เก่งและมีประสบการณ์นิดนึงในการมาตัดสินใจในการมาวางแผนว่าจะจัดการเนี่ย อีวัดอีอีบุคลากรที่มียังไงคือ ต้องเป็นคนที่สตรองนิดนึงเช่นสมมติสมมตินะอันนี้สมมติเฉยๆว่าถ้าเป็นโทมัสทูเคิลทูเคิลก็จะเขามีแผนของเขาคนไหนที่ที่ที่ เหมาะกับแผนเขาก็คือเอาไว้อันไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ไปก็ไม่ได้โอกาสหรอกเพราะว่าแผนกูเป็นแบบนี้ก็จะได้ขีดไปแต่พอเป็นพอตเตอร์เนี่ยพอตเตอร์อารมณ์เกรงใจนักเตะเยอะอยากเฉลี่ยให้ได้ลงกันหมดแล้วก็เกรงใจว่าอันนั้นซื้อคนนี้มาแทนก็เดี๋ยวจะไม่ใช้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช้เดี๋ยวเจ้านายก็จะว่าอะไรแบบนี้นึกออกปะ อันเนี้ยคือไม่มีบารมีพอไม่มีความสตรองพอ อ่ะมันต้องมาจัดการบุคลากรเชลซีนิดหนึ่งนะคะ พี่ว่าบอลมีงานจริงไหมแมนยูแบบแมตช์ที่ผ่านมา นี่จะถามพี่ทุกทุกทีมเลยเหรอคะคือไม่ได้รู้ทุกทีมนะคะเพราะว่าทีมอื่นๆก็แค่ดูผ่านๆแต่มองว่า <laughs> มองว่าปัญหาของแมนยูอยู่ที่แดนกลางค่ะคือจริงๆแล้วอะ อ่ะขาดคาเซมิโร่ไปแดนกลางยวบเลยนะ แต่ตอนมีคาเซมิโร่เอาจริงคาเซอ่ะเหมือนเป็นคนที่ตัดบอลเก่ง จ่ายบอลก็พลาดอยู่นะคาเซอันนี้ดูผ่านๆเออจ่ายบอลก็ยังพลาดอยู่แต่ ตัดบอลเก่งมันก็เลยทำให้สวนแบบเหมือนเหมือนเกมกลับมาสวนได้เร็วนะ ใช้ใช้จังหวะจากแดนกลางได้ง่ายนะคะ เอ่อ แต่คนที่แมนยูขาดและมันทำให้แดนกลางเนี่ยมันสั่นคลอนจริงๆแล้วคือคริสเตียนอีริกเซน มองว่าตอนที่คริสเตียนอีริกเซนยังไม่เจ็บไปเนี่ยโหตอนนั้นกลางแมนยูคือแบบ โห ปึกแน่นมากทำอะไรยากถูกปะ ยิ่งมีอีริกเซนยิ่งมีคาเซมิโร่ประกอบร่างรวมกันเนี่ย มันยิ่งแบบ แน่นเข้าไปใหญ่แต่คราวนี้อีริกเซนก็ก็รู้สึกเหมือนมาซ้อมแล้วมั้ง อีกสักสองสามนัดน่าจะลงได้คาเซโดนโดนโดนโทษใบแดงโดยตรงไปนะคะอีกประมาณสักกี่นัดไม่รู้สองหรือสามนัดก็กลับมาอย่างนี้นะคะ ตั้งแต่ดูบอลมาเพิ่งเจอนิว ต่อแมนยูอ่านะคะอันนี้คือเป็นการดูผ่านๆ ของแมนยู มิติใหม่ใส่กันอีกนี่เลย ฉันอยู่ทะเล ฉันอยู่ทะเลนะ ฉันอยู่ทะเลฉันก็พูดเรื่องบอลให้อยู่ทะเลด้วยให้พูดเรื่องบอลด้วยอย่างเงี้ย โค้ชมาใหม่คนไหนดีนะคะอ่ะตอนนี้ใครใครก็ได้ก็ลองลองมาดูก่อนเพราะว่า สรุปตัดสินใจมันก็ขึ้นอยู่กับบอร์ดแต่ถ้ามองว่าน่าจะเหมาะสมสุดอะเชอให้หลุยส์เอลิเก้ค่ะ อายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าเทียโกซิวาค่ะ เอามาเป็นผู้ช่วยไหวไหวนะแต่เข้ามาคุมไม่ไหวค่ะยะ ไม่ไหวถอยมานะคุณ ไม่เปลี่ยนครับมีอยู่แล้วแต่รู้ว่าเจ็บเยอะโอเคนักเตะมันตอนโดนบาเยิร์นปลดผลงานโคตรสุดเลยนะครับ เป็นที่ เหมือนนาเกรมันก็มีปัญหาเรื่องบารมีนิดนึงไงในการคุม คือคือ เขามองว่าทุกเขาดีกว่าออกปะ เชียร์เชลซีมานานพอรู้ว่าเชอรี่เชียร์ยิ่งชอบมากโอ้ขอบคุณค่ะ เที่ยวไหนเจ๊อยู่เสม็ดจ้าตอนแรกจะมาพักใจ ตอนแรกคือแบบ อารมณ์เศร้า แล้วจองทริปแล้วปรากฏ เลิงล่าแล้วจ้า ชอบระบบสามสี่สามหรือสามสี่สองหนึ่งค่ะอันนั้นอ่ะอันนั้นน่าจะเหมาะกับเชลซีใน นักเตะชุดนี้ที่สุดนะ เดี๋ยวพยายามอ่านเมนให้ทัน ผลงานนาเกรมันตอนคุมบาเยิร์นก็ไม่ธรรมดาครับตบปารีสยังติดตาอยู่เลยตอนที่พอตเตอร์คุม ไบรตันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะจำได้ว่าก่อน ก่อนที่ทูเคิลจะโดนปลดน่ะนั่งดูไบรตันอยู่ยังรู้สึกว่าโห ดีว่ะอย่างเงี้ยไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้โค้ชของเขามา และไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาถึงจุดนี้อยู่อันดับสิบเอ็ดของตารางอีกนิดนึงจะตกชั้นแล้ว ถ้า ยู ซี แอล เจอบาเยิร์นน้องเชอร์เชียร์ เชียร์มันก็เชียร์เชลซี แต่เอาไว้ถึงจุดนั้นก่อนเอาผ่านมาดริดให้ได้ก่อน นะทุกคน การที่เราจะไปเออมองถึงบาเยิร์นหรือซิตี้เราต้องผ่านราชันเนี่ยให้ได้ก่อนณจุดนี้ พอจะทราบข่าวเมาส์ไหมคะคือเมาส์เนี่ยช่วงก่อนคือยังไม่ได้ต่อสัญญาอย่างชัดเจนกับเชลซีและ เมาส์ยังเหลือสัญญากับเชลซีสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดเดือนนะแล้วก็คุยกันเรื่องสัญญาอะไรไปเรื่อยไปเรื่อยอยู่แต่คราวนี้มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในการที่พอเชลซีเปลี่ยนโค้ชซึ่งถ้าได้ในเร็วๆนี้อาจจะมีผลกับการตัดสินใจ ของเมาส์เชื่อเชื่อว่าถ้าเป็นพอตเตอร์อะถ้ายังเป็นพอตเตอร์อยู่เมาแล้วเมาส์โดน drop ขนาดนี้แล้วมีหลายทีมที่สนใจเมาส์มาก เมาส์อาจจะไม่อยู่ก็ได้แต่ณตอนนี้ณตอนนี้อ่ะอาจจะรอดูการเปลี่ยนโค้ชก่อนว่าอ่ะโค้ชเป็นใครยังไงจะได้โอกาสลงไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เออเด็กผีไปดูของเด็กผีไป ไปตั้นซุปตาไม่ถึงครึ่งค่ะเข้าใจรู้ว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะคือถ้านายเกรมันจะเอานายเกรมันมาก็เข้าใจได้อะไรเงี้ยแล้วก็ขอไม่ว่าใครมาเอาอย่างนี้ดีกว่าถือหินทำไมจะปาใครทุกคน ไม่ว่าใครจะมาเอาอย่างนี้ดีกว่าคือทุกตอนนี้ candidate candidate หมายความว่าคนที่เป็นข่าวและมีโอกาสที่จะมาคุมเชลซีได้ที่ว่างงานอยู่แล้วก็ดูแบบดูทรงดูว่ามีข่าวว่าเชลซีติดต่อไปเนี่ยตอนนี้ก็ใครก็ได้นะ เออใครก็ได้ แล้วมาคุมซึ่งเอาจริงไม่ว่าจะเป็นนาเกรมันลุยส์เอลิเก้ หรือจะเป็นแบบ ใครก็ตามทีหรือจะแม้กระทั่งจะเป็นซีดานเองน่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะมันต้องมาดูตอนที่เขามาคุมว่าจะมีทิศทางเป็นยังไง เราอาจจะสมมติเออตอนแรกเฮ้ยคนนี้เก่งเก่งทำทีมนั้นแต่มาทำทีมเรา มันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ถูกปะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทำใจแบบโล่งๆเอาจริง ตอนนี้แค่ แค่อีพอตมันไปก็เออ สดใสขึ้นเยอะชีวิตนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะไปเล่นทะเลแล้วทุกคนเดี๋ยวคืนนี้ตีสองดูบอลนะคะเดี๋ยวทำ line up ตอนตีหนึ่งเหมือนเดิมนะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีแล้วก็ happy ทุกคนนะทุกคนค่ะบ๊ายบาย